กรรมการทุกคน ที่ช่วยกันทำงานนะฮะส่วนรูปแบบงานวันนี้เราจะเห็นว่าเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ งานเราวันนี้จะดูเหมือนแกรนขึ้นกว่าทุกปีไหมครับเห็นด้วยไหมครับ ที่เปลี่ยนแปลงเราได้มาจัดเลี้ยงกันในห้องเบญจมาศแห่งนี้แล้วเราเย็นสบายกว่าทุกปีอยู่ข้างล่างรู้สึกจะร้อนอบอ้าวอากาศน่าจะเป็นใจนะแล้วก็งานเราวันนี้ โปรแกรมเรา แน่นมาตลอดนะตั้งแต่เช้า มีการจัดโครงการพัทยาปาร์คสวนฤดูเราก็เก็บขยะกันเหมือนเคยนะฮะเป็นกิจกรรมเพื่อสังคม เสร็จแล้วก็มีการทำบุญเหมือนเดิม นะแต่กลางวันเราเปลี่ยนมา เป็นจัดที่สระน้ำนะฮะปีนี้ก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันเป็นกีฬาสัมพันธ์นะฮะเพื่อเชื่อมความ กีฬาสีสัมพันธ์เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ นะระหว่างชาวพัทยาปาร์คทุกคนจากหลายๆฝ่ายเรามารวมเป็นสีเรามีการแข่งขันกันนะฮะเป็นความสนุกสนานนะท่านอย่าไปยึดติด ว่าแพ้ชนะเป็นอย่างไรไม่ต้องไปยึดติดเราแข่งเพื่อสนุกสนานและเป็นความเชื่อมความสัมพันธ์ความสามัคคีเพื่อให้เป็นน้ำหนึ่งเดียวกันนะฮะสำหรับชาวพัทยาปาร์คทุกคน และเช่นเดิมนะ พอค่ำคืนมาเราก็ มีการจัดงานเลี้ยงเช่นทุกเคยแต่ปีนี้ ทุกคนจะเห็นว่า เรามีรางวัลพิเศษนะฮะ รางวัลพิเศษ มีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างซ้ายผมนะฮอนด้าเวฟ ราคา 40,000 กว่าบาท แต่ผมไม่รู้ว่าคุณชุติมาไปดาวหรือว่าซื้อมาเงินสด นะหวังว่าซื้อเงินสดนะ เดี๋ยวเราจับฉลากกันรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่คงจับสุดท้ายนะใช่ไหมเราต้องอยู่ในงานนะฮะทุกคนนะจะจับสุดท้ายใคร ที่มีปัญหาอะไรก็จะไม่มีโอกาสได้รางวัลที่หนึ่งนี้นะนอกจากรางวัลที่หนึ่งมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย ถ้าผมทราบวันนี้ค่ำคืนนี้เรามีถึง20รางวัล นะฮะรางวัลที่2ถึง5เป็นทองคำนะตั้งแต่บาทหนึ่งยันเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็เป็นสลึงก็ได้อย่างน้อยสลึงนะ นะแล้วก็มีรางวัลจักรยานอีก5คันมีตู้เย็นมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ข้างขวาผมนะ นอกจากนี้ นะนอกจากรางวัลใหญ่รวมหมดประมาณ20รางวัลนะรางวัลใหญ่แล้ว เรายังมีการแจก นะ ที่สำคัญก็คือรางวัลพนักงานอายุงาน20ขึ้นไป20ปีขึ้นไป9รางวัล นะฮะ20ปีขึ้นไป9รางวัลแสดงว่ามีคนทำงาน20ปีนะครบ20ปีปีนี้9คน แล้วก็25ปีอีก6คน6รางวัลแล้วก็ มีคนที่ทำงานอายุ30ปีขึ้นไปอีก1รางวัลทายถูกไหมครับใคร แต่ถูกไหมครับใครคือหนึ่งคนจาก30 ปี และเป็นคนแรกด้วย เดี๋ยวดูตอนสุดท้ายเลยว่าใครนะ ก็เลยเดี๋ยวมีการแสดงมีอะไรผมคงไม่พูดมากนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาคราวนี้กลับมาว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานสตาฟปาร์ตี้ของเรา เหมือนทุกๆปีนะฮะเช่นเคยเราหลังจากการเหนื่อยกันปีที่แล้วก็เหนื่อยทั้งการทำงานเหนื่อยทั้งแขกอาจจะไม่ได้มีรัสเซียหายไปหน่อยก็มีปัญหาบ้างนะฮะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวปีนี้ก็กลับมามี นักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้นแทนรัสเซียหายไปอะไรมันก็เป็นอย่างนี้ทุกปีนะก็เป็นวัฏจักรมีเพิ่มมีขึ้นมีลงนะแต่เราหลังจากเหนื่อยกัน เราก็มาสนุกสนานกันนะแต่การมาสนุกสนานของเราเนี่ย ก็อยากให้พวกเรา ตั้งอยู่บน ว่าเรามาสนุกสนานโดยบนความสามัคคีความสัมพันธ์เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างฝ่าย นะฮะเมื่อกี้ที่ นักร้องที่ชนะเราที่หนึ่งก็บอกว่าเราเหมือนอยู่ครอบครัวเดียวกันขนาดเขาเพิ่งเข้ามาก็ยังทราบเลยนะเขาเพิ่งเข้ามาไม่นานประมาณ6 เดือนก็ยังทราบเลยเราเหมือนอยู่ครอบครัวเดียวกัน นะกินข้าวหม้อเดียวกันกินข้าวของเชฟทวีตอนกลางวันอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างก็กินเหมือนกัน ใช่ไหมเชฟ แต่ใครไม่อร่อยก็ไป complain กับเชฟเองนะก็เรากินข้าวหม้อเดียวกันกินด้วยกันทุกคนบ้านเราทุกคนก็ต้องมีความสามัคคีกันการทำงานโรงแรมเรามีตั้งฝ่ายต่างๆตั้งหลายฝ่ายเป็น10 ฝ่าย นะทุกฝ่ายเนี่ยต้องทำงานสัมพันธ์กันจะมาบอกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นพระเอกทำงานคนเดียวเป็นฮีโร่คนเดียวมาไม่ได้ นะงานโรงแรมเราต้องทำงานสัมพันธ์กันนะทุกๆฝ่ายต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะดังนั้นเราต้องมีความสามัคคีกันในการทำงานบางครั้งอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะเป็นเรื่องธรรมดาของการทำงาน นะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนอย่าไปถือสาตรงนี้เช่นเดียวกับการแข่งกีฬาสีเมื่อตอนบ่ายใช่ไหมตอนที่แข่งบนทะเลก็อาจมีการกระทบกระทั่งบ้างอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาใครดูฟุตบอลก็นะฟุตบอลไทยวันนั้นที่เราเจอกับอินโดนีเซีย นะอินโดโอ้เตะเรา เตะหรือเล่นรุนแรงอะไรแต่นักฟุตบอลไทยก็เฉยไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบอะไรแล้วเราก็ ทีมฟุตบอลไทยก็ชนะอินโดนีเซียถึง 5-0 นะเช่นเดียวกันนะการทำ อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเป็นแข่งฟุตบอลแข่งกีฬาหรือทำงานนะการกระทบกระทั่งก็ต้องมีบ้าง นะแต่ว่าทุกคนต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน เราต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานว่าเราทำงานอยู่โรงแรมเดียวกันโรงแรมพัทยาปาร์คแห่งนี้เราต้องมีสามัคคีความสามัคคีกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถึงจะทำให้โรงแรมพัทยาปาร์คเราอยู่รอด เราเปิดมาเมื่อปี 2528 ถึงบัดนี้ 2508 เป็นเวลา 30 ปีแล้วซึ่งเราก็มีความเจริญก้าวหน้า ลำดับถ้าทุกคนไม่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเราไม่สามารถยืนอยู่บนจุดนี้ได้นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะดังนั้นค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคน มีความสนุกนะและอยู่บนสนุกแบบสร้างสรรค์สามัคคีกันนะฮะซึ่งผมไม่อยากเห็นการทะเลาะวิวาทกันในวันนี้ขอย้ำนะฮะไม่อยากเห็นและขอให้ทุกคนช่วยกันดูแลนะ เพราะว่าผมไม่อยากให้งานเนี่ยมันเสียบรรยากาศครบรอบ 30 ปีของเราซึ่งเราพยายามจัดงานให้มันดูใหญ่ยิ่งใหญ่มีรางวัลใหญ่เราไม่เคยจัดรางวัลมอเตอร์ไซค์ นะฮะมูลค่า 40,000 กว่าบาทนี้มีรางวัลทอง บาทหนึ่งอีก 20,000 บาทมีรางวัลย่อยๆทองอีก50 ตังค์สลึงอะไรเยอะแยะวันนี้มูลค่าเยอะแยะนะฮะ ขอให้ช่วยกันรักษาบรรยากาศอย่างนี้ไว้ทุกคนช่วยกันดูแลนะฮะเพราะไม่งั้นงานเราจะเสียความรู้สึกที่เราครบรอบ 30 ปีนะขอให้ 30 ปีนี้เป็นที่แห่งความทรงจำในงานค่ำคืนนี้ของเราและเพื่อไม่ให้เสียเวลานะผมขอเปิดงาน สตาร์ทปาร์ตี้ปี 2508 หน้าบัดนี้ครับ
อ้าวทุกคนเตรียมแก้วดื่มนะครับ อ้าวพร้อมแล้วไทย ไทย ไทย โอ้ ว้าว โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ ขอบคุณนะผอ.ที่เป็นเกียรตินะฮะเป็นประธานเปิดงานในค่ำคืนนี้